Wanna forget you.
สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ ตาจะมาแนะนำวิธีการเลือกเสื้อผ้าสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็ฤดูหนาวค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ตาได้แนะนำวิธีการเลือกหมวก ถุงมือ ถุงเท้า แล้วก็รองเท้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ฤดูใบไม้ผลิและใบไม้เปลี่ยนสีกันก่อนเลยนะคะ 2 ฤดูนี้อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10 องศา เราจะใส่เสื้อ 2 ชั้นเพื่อเพิ่มความอบอุ่นนะคะ ชั้นที่ 1 จะเป็นเสื้อแขนยาว อาจจะเป็นเสื้อคอเต่าแบบหนา เสื้อไหมพรม หรือเสื้อที่มีบุขนด้านในค่ะ ต่อมาคือชั้นที่ 2 นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นแบบแจ็คเก็ตหรือแบบโค้ทยาวก็ได้ค่ะ โดยอาจจะเป็นแจ็คเก็ตหนัง โค้ทผ้าวู หรือโค้ทไหมพรมที่มีเนื้อผ้าหนาเพื่อเพิ่มความอบอุ่นค่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของกางเกง เพื่อนๆสามารถใส่เป็นกางเกงหนังแบบนี้นะคะ ที่มีบุขนด้านใน หรือกางเกงยีนขายาวธรรมดาก็เอาอยู่ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เป็นเลกกิ้งบุขนแบบหนา คู่กับเสื้อไหมพรมตัวยาวแบบนี้ก็สวยดีไม่แพ้กันค่ะ ในส่วนของถุงมือ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิและใบไม้เปลี่ยนสีอากาศไม่ได้หนาวมาก สามารถเลือกใส่ถุงมือแฟชั่นที่บุขนบางๆแบบนี้ได้ค่ะ ส่วนถุงเท้าก็ให้เลือกเป็นแบบหนาที่ทำจากไหมพรมหรือว่าผ้าวูค่ะ มาถึงรองเท้า เนื่องจากว่าฤดู2ฤดูนี้ไม่มีหิมะนะคะ เพราะฉะนั้นรองเท้าของเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพื้นแบบกันลื่นค่ะ ก็สามารถใส่บูทแบบนี้ได้ หรือว่าจะเป็นบูทยาวแบบนี้ที่มีส้นสูงก็สวยเหมือนกันค่ะ พอจับทุกอย่างมาเข้าชุดกันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แต่จะชอบแบบโทนสีพื้นๆเรียบๆนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบมีสีสันก็สามารถเลือกสีสันได้ตามใจชอบเลยค่ะ หรือจับหมวกไหมพรมมาเป็นพร็อพซะหน่อยก็สวยเก๋ไก๋ไว้ถ่ายรูปค่ะ ต่อไปจะเป็นการแต่งกายในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกนะคะ ว่าฤดูหนาวที่มีหิมะเนี่ยมันหนาวขนาดไหน เนื่องจากว่ายังไม่เคยได้มาสัมผัส เลยทำให้เลือกเสื้อผ้าผิดพลาดไป นำเสื้อผ้าสำหรับใส่ในฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมาใส่ในฤดูหนาว ทำให้หลายคนรู้สึกว่าการมาเที่ยวฤดูหนาวเนี่ยไม่สนุกเอาซะเลยนะคะ เพราะมันหนาวจนเกินไป ตาก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแต่งตัวให้เหมาะสม เพื่อจะได้มาเที่ยวได้อย่างมีความสุขนะคะ ถ้าเพื่อนๆวางแผนจะมาเดินในเมืองชิลๆ มีหิมะประปราย ไม่ได้ขึ้นไปบนยอดเขาหรือว่าบริเวณที่ต้องลุยหิมะ ก็จะแนะนำให้แต่งตัวตามนี้นะคะ ใส่เสื้อ 3 ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นเสื้อยืดแขนสั้นหรือแขนยาวธรรมดาค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าจำเป็นที่ชั้นนี้จะต้องเป็น Heattech ไหม จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่อาศัยอยู่ที่นี่บอกได้เลยว่าไม่จำเป็นค่ะ เนื่องจากประสิทธิภาพการกันหนาวไม่ต่างกัน หากแต่งตัวตามที่ตาแนะนำแล้ว รับรองว่าอุ่นแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นชั้นที่ 2 นั่นก็คือสเวตเตอร์หรือเสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะ ที่ทำจากผ้าวูลไหมพรมอย่างหนา หรือเสื้อที่บุขนด้านในค่ะ แนะนำเป็นแบบคอเต่านะคะ เพราะว่าจะสามารถกันหนาวในช่วงคอได้ดีค่ะ มาถึงชั้นที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ Thick Down Jacket หรือโค้ทค่ะ หรือเสื้อขนเป็ดแบบหนานั่นเองค่ะ จะเป็นแบบโค้ทยาวหรือแจ็คเก็ตสั้นก็ได้ค่ะ หากมีบุขนเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะยิ่งทำให้อุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ โค้ทหรือแจ็คเก็ตประเภทนี้จะมีปกคอสูงค่ะ และเป็นผ้าที่มีคุณสมบัติที่สามารถกันหิมะ กันน้ำ และกันลมได้เป็นอย่างดีค่ะ เสื้อทั้ง 3 ชั้นนี้นะคะ เพื่อนๆควรจะเลือกแบบที่ไม่คับจนเกินไปค่ะ ควรให้มีช่องว่างระหว่างเสื้อแต่ละชั้น เพื่อให้เกิดการระบายเหงื่อ ระบายความชื้น ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าหนาวอยู่ด้านในได้ค่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของกางเกงนะคะ เราจะใส่กางเกง 2 ชั้นค่ะ ชั้นที่ 1 เป็นกางเกงลองจอนหรือว่าเลกกิ้งบุขนหนาที่มีความยืดหยุ่นค่ะ ชั้นที่ 2 เป็นกางเกงขายาว เช่นกางเกงยีน ที่มีความหนา ยืดหยุ่น ไม่คับจนเกินไป และมีช่องว่างระหว่างชั้นค่ะ ถัดไปเป็นถุงมือ เลือกถุงมือแบบหนาที่ด้านฝ่ามือทำจากหนัง ตัวถุงมือเป็นผ้ากันหิมะและกันน้ำ ส่วนด้านในบุผ้าหนาเพิ่มความอบอุ่นค่ะ ถุงมือชนิดนี้จะทำให้เราจับหิมะโปรยเล่นได้แบบไม่หนาวมืออีกต่อไปค่ะ ต่อมาเป็นถุงเท้านะคะ เลือกถุงเท้าหนาทำจากผ้าวูลหรือไหมพรม ความยาวถึงแข้งหรือเข่าค่ะ มาถึงรองเท้ากันบ้างนะคะ เลือกรองเท้าที่ด้านในบุขนหนา ตัวรองเท้ากันหิมะ กันน้ำ และพื้นรองเท้าหยักลึก กันลื่นได้ค่ะ ต่อมาเป็นหมวกที่ยาวลงมาปิดใบหูของเราได้ค่ะ ซึ่งทำจากไหมพรมหรือผ้าวูล บุขนหรือว่าผ้าหนาด้านในค่ะ ในส่วนของผ้าพันคอ ถือว่าเป็นพร็อพที่นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้ว ยังถือว่าสำคัญมากๆค่ะ เพราะผ้าพันคอจะเพิ่มความอบอุ่นให้กับบริเวณคอ อีกทั้งยังสามารถใช้ปิดหน้ากันหิมะ หรือกันลมได้อีกด้วยค่ะ จับทุกอย่างมาเข้าชุดกันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงการแต่งตัวในแบบสุดท้ายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนจะมาลุยหิมะ ขึ้นเขาไปชมความสวยงามของเทือกเขาแอลป์สอย่างเช่นมัทเทอร์ฮอร์นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงที่มีหิมะหนาค่ะจำนวนชั้นที่ใส่นะคะก็จะเหมือนกันกับที่แนะนำสำหรับการเดินเที่ยวในเมืองค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ควรจะเลือกกางเกงสำหรับลุยหิมะโดยเฉพาะ โดยเพื่อนๆจะหาซื้อได้จากในแผนกเสื้อผ้าสำหรับเล่นสกีนะคะ โดยกางเกงจะมี2ชั้น กันหิมะ กันน้ำทั้ง2ชั้นค่ะ ชั้นแรกอาจจะเป็นยางยืดเพื่อป้องกันไม่ให้หิมะเข้าไปด้านในกางเกงค่ะ ในส่วนของเสื้อแนะนำเป็นแบบแจ็คเก็ตสั้น ไม่แนะนำแบบโค้ทยาวนะคะ เนื่องจากจะทำให้เดินลำบาก หากจะต้องมีการก้าวขึ้นหรือลงเนินเขาค่ะ และสุดท้ายที่ต่างกันก็คือรองเท้าค่ะ ไม่ควรใส่รองเท้าที่มีส้น เลือกแบบที่บุขนหนา กันหิมะ กันน้ำ และพื้นรองเท้าเป็นยางกันลื่นค่ะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ตาก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่สำคัญสำหรับคนที่จะมาเที่ยวในฤดูหนาวโดยเฉพาะนะคะ นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปในอาคารต่างๆที่มีฮีเตอร์ เช่น ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งบนรถไฟรถบัสนะคะ ให้เพื่อนๆถอดแจ็คเก็ตหรือว่าโค้ทตัวนอกสุดออกค่ะ เหลือไว้เพียงเสื้อกันหนาว เนื่องจากว่าร่างกายของเราจะปรับให้เข้ากับความอุ่นด้านในค่ะถ้าเรายังคงใส่โค้ทตัวนอกอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราออกมาสู่อากาศหนาวด้านนอกอาคารอีกครั้ง ร่างกายเราจะรู้สึกว่าหนาวมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ โค้ทตัวที่ใส่อยู่กันหนาวด้านนอกไม่ได้อีกต่อไป ตาจึงแนะนำให้ถอดออกเมื่ออยู่ด้านในอาคารหรือบนรถนะคะ แล้วก็สวมกลับอีกครั้งเมื่อออกสู่อากาศหนาวด้านนอกค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการแต่งตัวให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในฤดูต่างๆ ที่ตานำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่วางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ขอให้สนุกกันทุกคนค่ะ คลิปนี้ตาขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ